สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลของช่องเซียบูบอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะครับผม ใกล้แล้วนะฮะที่ฟุตบอล Premier League อังกฤษและ 5 ลีกหลักของยุโรปเนี่ยจะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขออนุญาตมา warm up กันสักหน่อยละกันนะครับผม แล้วก็ขอแจ้งกติกาครับการทายผลสกอร์นะฮะของฤดูกาลนี้นะผมจะมีการปรับเปลี่ยนกติกาการร่วมสนุกกันนิดหน่อยยังไงรอแจ้งนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะเป็นกติกาเดิมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันละกันว่าจะอะไรยังไงช่วงท้ายคลิปนะครับวันนี้ฟุตบอลมี 4 คู่ที่หยิบยกขึ้นมาคุยนะฮะแล้วก็ในส่วนของฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนเนี่ยมีเริ่มเตะล่วงหน้ากันแล้วในค่ำคืนนี้ 2 คู่ด้วยกันนะครับส่วนอีก 2 คู่ก็จะเป็นในส่วนของศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนั่นเองนะฮะเป็นเลกที่ 2 แล้วด้วยนะครับก็เข้มข้นน่าดูเลยและสำหรับใครครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมฮะก็ฝากมาด้วยแล้วกันนะครับก็กดติดตามกด subscribe กันไว้ได้นะฮะแล้วก็ฝากติดตามในส่วนของ LINE แอดด้วยนะครับ @bomb88 ครับช่องทางตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะสมัคร VIP กับผมได้ร่วมสนุกกับผมได้หรือถ้าเกิดใครไม่มีช่องทางลงทุนก็มาตรงนี้ได้เช่นกันที่ @bomb88 นะครับผมมีทีเด็ดดีๆเน้นๆให้วันละตัวทุกวันอยู่แล้วยิ่งตอนนี้ฟุตบอลเนี่ยเปิดฤดูกาลแล้วนะครับผม มีให้แบบเน้นๆเลยนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยผมให้เรอัลมาดริดไปก็หลายคนน่าจะกินเต็มกันไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอกินกันต่อเนื่องยาวๆแล้วกันนะครับยังไงแอดมาได้นะฮะ คู่แรกครับไปที่ศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกกันนะครับผมไปที่กรุงเวียนนาครับประเทศออสเตรีย SK Rapid ครับตัวแทนจากออสเตรียวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทรับซอนสปอร์นะครับผมตัวแทนจากประเทศตุรกีนั่นเองโดยแมตช์แรกครับผมทั้งคู่เจอกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็เป็นทางด้านของทรับซอนสปอร์นะครับที่พลาดท่าเปิดบ้านแพ้กับ SK Rapid ไปเฉยเลยครับ0-1แล้วแถมรูปเกมเนี่ยทางด้านของ SK Rapid เนี่ยเล่นดีกว่าด้วยนะครับสำหรับแมตช์ก่อนที่ตุรกีนะไม่น่าเชื่อนะฮะวันนี้เจ้าถิ่นครับกุมความได้เปรียบมาก่อนนะครับผมผลงานช่วงหลังครับ5นัดหลังสุดของเจ้าถิ่น SK Rapid นะครับก็ชนะ4เสมอ1ครับหลังจากที่ชนะทรับซอนสปอร์กลับมาเล่นในฟุตบอลลีกออสเตรียครับเพิ่งเปิดฤดูกาลได้2แมตช์นะครับก็บุกไปเสมอทางด้านของคลาเกนเฟิร์สครับ1-1ส่วนทางด้านของทรับซอนสปอร์นะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ครับผมหลังจากที่แพ้ราปิดคาบ้านตัวเองครับก็บุกไปเสมอกับชีวัสปอร์นะครับในฟุตบอลลีกตุรกีมานัดเปิดสนามเลยครับ1-1เช่นกันซึ่งไม่ว่าใครจะผ่านรอบนี้ไปครับเดี๋ยวรอบต่อไปจะไปเจอผู้ชนะระหว่างบราก้านะฮะตัวแทนจากโปรตุเกสหรือเซอร์เวตครับตัวแทนจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าจริงๆเป็นงานที่ค่อนข้างจะแอบหนักแหละแต่รอบนี้ก็คงต้องผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับและแน่นอนครับว่าวันนี้เน้นด้วยกันทั้ง2ทีมแน่นอนนะครับผมคือยังไงซะสกอร์มันยังไม่ขาดครับมันยังมีโอกาสที่จะพลิกเข้ารอบได้อยู่ซึ่งเจ้าถิ่นครับก็จะนำทัพโดยทางด้านของเบอร์สเตลเลอร์นะฮะแล้วก็ทางด้านของ ลูคัสเกอร์กิชครับผู้ทำประตูเมื่อแมตช์ที่แล้วนะทำประตูชัยได้เลยและกองหน้าที่เพิ่งยืมจากทางด้านของอัลส์บวกฤดูกาลนี้สดๆเลยนะครับก็คือทางด้านของดิออนเบลโจนะครับผมเป็นกองหน้าโครเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่นักเตะของ SK Rapid ก็เป็นนักเตะแบบสหประชาชาตินิดนึงนะฮะนักเตะออสเตรียส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะเกรด B นะฮะเกรด B บวกอะไรเงี้ยครับผมปนอยู่ประมาณสัก 4-5 ตัวฮะส่วนทรับซอนสปอร์ชุดนี้เนี่ยเอาตรงๆเลยนะเกมรับควรจะต้องดีนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีจอมเก่านะครับผมสเตฟานซาวิชครับกองหลังทีมชาติ มอนเตเนโกรนะฮะซึ่งถ้าใครเห็นก็น่าจะรู้ครับผมเป็นเด็กเก่าของแอตเลติโกมาดริดนะครับโดยอายุนามที่เยอะฮะก็เลยถูกปล่อยตัวมาฟรีๆนะครับทางด้านแทรบซอนสปอร์ก็เซ็นมาร่วมทีมนอกจากนี้ครับก็ยังมีจอร์ลุนสแตรมนะฮะกองกลางครับที่เซ็นมาฟรีฮะจากสโมสรกลาสโกเรนเจอร์แล้วก็เดนิสลากุสครับกองหน้าทีมชาติโรมาเนียนี่ก็เพิ่งซื้อมาฤดูกาลนี้สดๆครับค่าตัว 1.7 ล้านยูโรจากสตองดาร์ดลีแอสนะฮะก็คาดหวังว่าน่าจะเล่นดีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยฤดูกาลก่อนเนี่ยถูกปล่อยยืมมาอยู่กับกาเซียนสเต็ปนะครับแล้วก็เล่นดีมากครับยิงไป14 ประตูในลีกนะฮะแต่ว่าอยู่กับแทรบซอนสปอร์นี่ไม่รู้ว่าจะยิงได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมารอดูกันนะครับซึ่งพูดตรงๆนะผมค่อนข้างประทับใจฟอร์มของ SK Rapid เมื่อแมตช์ที่แล้วมากเลยนะครับผมที่บุกไปชนะแทรบซอนสปอร์คือมันไม่ได้แค่ชนะอย่างเดียวครับแต่รูปเกมมันดูดีด้วยนะฮะ แล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับผม ก็ยังคิดอยู่นะว่า SK Rapid จะเล่นแบบไหนจะเล่นแบบประคองตัวนะครับผมไม่บุมบามหรือว่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ครับเช็คบิลให้มันจบๆไปแต่ดูแล้ว choice แรกเนี่ยน่าสนใจมากกว่านะเพราะว่า choice ที่2เนี่ยคือมันก็แอบเสี่ยงครับทรับซอนสปอร์เองก็ไม่ใช่ทีมขี้ไก่ขี้กาอะไรนะจริงๆก็ถือว่าเป็นทีมระดับแนวหน้าทีมหนึ่งของทางฝั่งตุรกีเหมือนกันถ้าไม่นับเฟเนบาเช่กับกาลาตาซารายดังนั้นผมว่าไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับที่ SK Rapid เนี่ยจะต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่ทางด้าน Trabzonspor ครับกลับกันครับเป็นทีมเยือนที่จะต้องบุกมากกว่าแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงต้นเกมครับเพราะว่ามันยังมีเวลาอยู่นะแค่1ลูกเนี่ยก็ทำเมื่อไหร่ก็ได้อย่างน้อยๆเนี่ยคืออย่าเสียประตูเป็นใช้ได้ผมว่าวันนี้เนี่ยทางด้าน Trabzonspor คงเน้นมากเป็นพิเศษครับแล้วด้วยความที่เกรดทีมมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ผมว่าโอกาสที่จะมีผลแพ้ชนะใน90นาทีค่อนข้างจะยากแมตช์ก่อนบอกตรงๆเลยว่าผมยังคิดว่าเสมอเลยนะ ถ้าใครได้ไปดูไฮไลท์เนี่ย ถ้าลูกนั้นมันไม่เข้าเนี่ยมันคงต้องจบเสมอเท่านั้นนะครับแมตช์เนี้ยน่าจะได้เสมอแล้วล่ะผมว่านะฮะอัตราต่อรองครับคู่นี้เปิดมาเจ้าถิ่น SK Rapid ต่อครึ่งลูกแอบรู้สึกแพงไปหน่อยนะสำหรับบอลที่แมตช์แรกเนี่ยได้ผลสกอร์ที่ดีกว่ามาแล้วครับแมตช์นี้มันก็คงไม่ได้มาแบบกดดันต้องมาบี้ต้องมาเปิดเกมรุกอะไรขนาดนั้นนะฮะดังนั้นคู่นี้ผมว่าจบเสมอครับให้อยู่รองแทรบซอนสปอร์แล้วกันสกอร์ที่คาดครับจบไปเสมอ0-0หรือ1-1นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับผมเวลา 1:15 น.รายการเดียวกันเลยนะครับอันนี้บิ๊กแมตช์ครับผม Ajax อัมสเตอร์ดัมครับวันนี้จะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของยักษ์ใหญ่จากกรีซนะครับพานาธิไนกอสซึ่งแมตช์แรกครับทางด้านของ Ajax เองเนี่ยก็กุมความได้เปรียบมาได้ก่อนครับด้วยการบุกไปชนะพานาธิไนกอสถึงกรีซเลยนะฮะ1-1ผลงานช่วงหลัง Ajax ดีนะครับผม5นัดหลังสุดในทุกรายการนี่ชนะรวดทุกเกมนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกม pre-season แหละแล้วก็เกมฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยคือการเปิดบ้านเอาชนะฮีเรวีน 1-0 นะครับในฟุตบอลเปิดสนามลีกฮอลแลนด์เอเรดิวิซีลีกนั่นเองส่วนทางฝั่งของพานาธิไนกอสนะครับผมตอนนี้เนี่ยพวกเขายังไม่เปิดฤดูกาลในฟุตบอลกรีกซุปเปอร์ลีกนะครับดังนั้นก็จะมีแต่เฉพาะฟุตบอล pre-season แล้วก็ฟุตบอล ยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับซึ่งแมตช์ล่าสุดก็เป็นแมตช์เดียวเลยแหละที่พานาเนี่ยแพ้นะครับในรอบ 5 นัดหลังสุดที่เหลืออีก4แมตช์ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะรวดมาโดยตลอดนะครับผมและจะว่าไปแล้วทั้งคู่เจอกันค่อนข้างบ่อยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะฮะแล้วก็ของลีกตัวเองก็จะเจอกันในฟุตบอลยุโรปค่อนข้างบ่อยครับเอาแค่เฉพาะในช่วงประมาณ10 ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยเจอกันทั้งหมด5เกมนะครับแต่อาแจ็กซ์ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป4ครั้งพานาธิไนกอสเนี่ยชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งส่วนตัวฤดูกาลเนี้ยผมชอบอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะเพราะผมว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะดึงฟอร์มเก่งกลับมาได้ครับแล้วก็นักเตะตัวหลักๆเนี่ยจริงๆก็แทบไม่ได้ปล่อยออกไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสตีเฟนเบอร์คุยนะฮะแล้วก็ได้ทางด้านของอะไรจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผมที่ยังอยู่กับทีมต่อนะครับนี่อดีตเด็กเก่าลิเวอร์พูลนะแถมยังมีตัวที่โดดเด่นขึ้นมาอีกครับอย่างชูบ้าอักปอมนะครับผมกองหน้าสัญชาติอังกฤษนะครับผมแต่ยังไม่เคยติดทีมชาติเลยมั้งนะ หรือว่าเคยติดว่ายังไงใครบอกด้วยแล้วกันแต่เล่นดีมากครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีทางด้านเด็กลูกหม้อครับอย่างเคนเนตเทเลอร์นะฮะแล้วก็โอ้โหตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าหลายคนจับตามองมากครับคาร์ลอสฟอบส์นะครับซื้อมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อันนี้เป็นนักเตะเยาวชนวัย 20 ปีครับค่าตัว 14 ล้านยูโรนะฮะนี่ซื้อมาฤดูกาลที่แล้วเลยนะแต่ว่าเหมือนซื้ออนาคตนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้หรือเปล่านะฮะอาแจ็กซ์ตัวนี้ใช้ได้ครับปั้นเด็กเยอะเลยทีเดียวขณะที่ทางฝั่งของพานาธิไนกอสส่วนใหญ่นักเตะหลายๆคนเป็นนักเตะต่างชาตินะครับผมเอาตรงๆผมเฉยๆนะกับนักเตะพานาชุดนี้นะฮะ จะมีแค่ตัวเก่าๆที่แบบ มาร่วมทีมนะครับที่มีการเสริมทัพขึ้นมาที่ผมว่าเข้าท่าหน่อยก็จะเป็นฟิลิปมาลาเดโนวิชกองหลังนะฮะแบ็กซ้ายทีมชาติเซอร์เบียนะฮะตัวเก่าไม่รู้ว่ายังติดทีมชาติอยู่หรือเปล่าอันนี้ถือว่าเซ็นได้ฉลาดหน่อยส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ครับแล้วก็มีการปล่อยนักเตะไปหลายตำแหน่งหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะเหมือนกับเป็นช่วงการผ่าตัดทีมด้วยแหละพานาตอนนี้ผมว่าตัวที่อันตรายที่สุดนะของทีมนะตอนนี้นะเป็นตัวใหม่ครับที่ซื้อมาจากเฟเนบาเช่เมื่อฤดูกาลก่อนนะฮะก็คือทางด้านของวิลเลียนอาราโอนะครับผมคนละวิลเลียนกับที่เป็นเตะอยู่ใน Premier League นะแต่อันนี้เป็นนักเตะบราซิลเหมือนกันตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับเก่งฮะแต่เอาตรงๆผมก็ยังมองว่าสู้อาแจ็กไม่ได้นะนี่แมตช์นี้ผมพูดก่อนเลยนะครับคือแมตช์ก่อนเนี่ยรูปเกมสูสีครับโอกาสพานาเยอะกว่าจริงแต่ว่ายิงนกตกปลาไปซะเยอะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่ขึ้นมาเน้นๆครับดอกเดียวฮะหายเลยนี่ขนาดว่าเล่นในฐานะของการเป็นทีมเยือนนะพูดถึงแมตช์ที่แล้วนะอาแจ็กซ์ยังทำได้ดีกว่านะครับครองบอลก็สูสีฮะเยอะกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำการเข้าทำสกอร์อาจจะจำนวนครั้งอาจจะน้อยกว่าทางด้านของพานาธิไนกอสอยู่แต่จังหวะอันตรายเยอะกว่าเยอะครับผมคือขึ้นมาแต่ละครั้งได้มีโอกาสง้างเท้าหรือจะทำสกอร์สักครั้งหนึ่งนี่คือแบบเป็นจังหวะอันตรายทันทีนะครับเรื่องศักยภาพทีมตอนนี้ผมยังมองอาแจ็กซ์เนี่ยดูดีกว่าพานาค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ผมมองว่าดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยกลับมาเล่นในบ้านด้วยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่อาแจ็กซ์เนี่ยจะเก็บผลสกอร์ที่ต้องการไม่ได้นะครับและคงไม่น่าจะแค่เสมอด้วยนะฮะเล่นในบ้านนะครับอาแจ็กซ์คุณก็รู้อยู่นะบอลสไตล์ของ ทีมใหญ่ๆนะครับในฮอลแลนด์นะครับพวกเขาเล่นในบ้านดีอยู่แล้วชนะเท่านั้นครับและผมเชื่อว่าน่าจะชนะแบบสบายๆด้วยนะ 2-0 ครับสกอร์ประมาณนี้เลยนะฮะอัตราต่อรองอาแจกเปิดมาต่อครึ่งควบลูกครับไม่มีปัญหาครับเจ้าถิ่นเก็บได้แน่นอนนะครับผมคู่นี้ให้อยู่ต่ออาแจกอัมสเตอร์ดัมเจ้าถิ่นไปนะครับคราวนี้มาดูฟุตบอลลีกใหญ่กันบ้างนะครับผมวันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกที่ฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนครับเปิดฤดูกาลครับลงสนามเป็นแมตช์แรกแล้วนะฮะคู่แรกครับเปิดสนามเที่ยงคืนตรงครับแอตเลติกบิลเบาครับจะเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่โดยฤดูกาลที่แล้วนะครับผมทางด้านของแอตบิลเบาครับจบเป็นอันดับที่5ตารางนะฮะ38นัด68คะแนนขณะที่เกตาเฟ่ครับฤดูกาลก่อนเนี่ยจบที่อันดับ12ตารางนะครับ38นัด43คะแนนโดยฤดูกาลก่อนเนี่ยเจอกันเย่าเยือนบินเบาทำได้ดีกว่านะครับเกมเยือนบุกชนะ 2-0 ส่วนเกมเย่านะฮะเสมอกัน2-2 ซึ่งคู่นี้ครับผมอยากจะบอกว่าเจอกันเนี่ย10 นัดหลังสุดนะครับเกตาเฟ่ไม่เคยชนะบินเบาได้เลยนะครับผมเป็นบินเบาเนี่ยเอาชนะไป2ครั้งแล้วก็เสมอไป8ครั้งครับโอ้ถือว่าเป็นคู่ที่เจอกันทีไรเนี่ยเสมอกันเยอะเลยนะฮะช่วง pre-season กันบ้างแล้วกันนะครับผม pre-season ครับ5นัดหลังสุดครับบินเบาชนะ2แพ้3นะครับ2เกมล่าสุดเนี่ยแพ้วิลล่า 2-3 แล้วก็แพ้สตุตการ์ด 0-4 ส่วนเกตาเฟ่ครับช่วง pre-season 5นัดหลังสุดครับชนะ1เสมอ1แพ้3ครับแต่2นัดล่าสุดนี้พวกเขาไร้พ่ายนะจากการชนะแซงเอเตียน 1-0 แล้วก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปได้0-0 ซึ่งทั้ง2ทีมเองก็มีการเสริมทัพมากมายหลายรายเหมือนกันนะครับผมใน ช่วงปิดฤดูกาลใหญ่ที่ผ่านมานะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ย11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโดยเริ่มจากฝั่งเจ้าถิ่นก่อนนะครับผมกุนซือเออร์เนสโต บาเบเดนะครับวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานอุไนซีมงครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมนะฮะรวมถึงทางด้านของอัลวาโร ยาโลนะครับผมตัวนี้เป็น นักเตะในตำแหน่งกองกลางนะครับซึ่งก็น่าเสียดายนะเพราะว่าเป็น1ตัวเลยครับที่ซื้อมาแพงมากจากบราก้า15ล้านยูโรครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลงสนามนะฮะในแมตช์แรกโดยคาดว่าวันนี้เจ้าถิ่นครับจะใช้ระบบ 4-5-1 ลงสนามนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอเล็กซ์ปาดิล่าเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเป็นไอตอร์ปาเรเดสจับคู่กับเจรายอาวาเรสแบ็คขวาเป็นแอนโทนีโกรอสซาเบลแบ็คซ้ายเป็นยูริเบรีเช่กองกลาง5ตัวครับผมฝั่งขวาสุดเป็นอินากิวิลเลียมฝั่งซ้ายเป็นนิโก้วิลเลียมนะเชลซียังไม่ซื้อนะพี่น้องวิลเลียมยังอยู่นะครับ3ตัวตรงกลางครับเป็นเบอร์นาร์ด บราดอสออยฮันซันเซตแล้วก็มิเกลเวสกาส่วนหน้าเป้าใช้เป็นกอค่ากูรูเซตา หลักๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเป็น line up นี้จริงก็แทบจะเรียกได้ว่าก๊อปปี้จากฤดูกาลที่แล้วหลักๆมาเลยนะฮะส่วนฝั่งของเกตาเฟ่ครับกุนซือโฮเซ่บาดอลาสนะครับยังคุมทีมต่อไปวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดโซเรียเซนเตอร์เป็นโอมาอัลเดเรเต้จับคู่กับเจเน่ครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่เดิมจากฤดูกาลก่อนเลยนะฮะแบ็คขวาเป็นฮวนอิเกลเซียสครับแบ็คซ้ายเป็นดิเอโกริโกกลาง4ตัวครับไล่จากขวามาซ้ายเป็นอเล็กโซล่ามาโรอารัมบารีลุยส์มิล่าแล้วก็คริสตันตัสอูเช่ตัวนี้นี่ก็เพิ่งจะซื้อมานะครับทางด้านของอูเช่คู่หน้าเป็นปีเตอร์กอนซาเลสครับจับคู่กับคาร์ลอสเปเรสซึ่งก็อย่างที่รู้กันครับถ้าว่าในเรื่องทรงบอลว่าในเรื่องศักยภาพทีมนะครับผมทางด้านของแอตเลติกบิลเบาก็ดูดีกว่าแน่นะเป็นทีมระดับหัวตารางนะครับแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยอยู่ที่ว่าเปิดสนามวันแรกเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางหรือยังแต่ถ้าตามการคาดการณ์ของผมครับผมคือถ้าดูจาก ผู้เล่นที่ยังอยู่กับทีมครับตัวหลักอยู่กันครบครับผมไอพี่น้องตระกูลวิลเลียมที่คิดว่าน่าจะโดนทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยซื้อไปก็ยังอยู่ครับถ้าเกิดยังอยู่แบบนี้ผมว่าบินเบาฤดูกาลนี้น่ากลัวแน่นอนนะฮะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยบินเบามักจะเล่นดีในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกด้วยนะครับผมก็เลยคาดหวังว่าแมตช์นี้อย่างน้อยๆเนี่ยเจ้าทีมเนี่ยควรจะต้องชนะแหละ1ลูกควรจะต้องมานะครับเกตาเฟ่อาจจะเหนียวจริงครับแต่เป็นทีมที่เหนียวในบ้านนะครับเกมนอกบ้านผมว่าไม่เท่าไหร่ครับอัตราต่อรองครับเจ้าถิ่นต่อ1ลูกนะฮะผมว่า1ลูกทำได้แน่นอนแต่ว่าลูก2จะมาหรือเปล่าหรือจะได้แค่เชียร์ฟรีอันนี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันแล้วกันนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ทางด้านเจ้าถิ่นแอตเลติกบินเบาแล้วกันนะฮะราคาต่อ1ลูกครับเชื่อว่า 1-0 มาแน่ๆครับลุ้นลูก2กันแล้วกันนะฮะ และคู่สุดท้ายครับเป็นอีก1คู่นะฮะในศึกลาลิก้าลีกสเปนครับที่เตะวันแรกเหมือนกันนะครับเตะดึกนิดนึงครับเวลา ประมาณ 2:30 นะครับเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกับคีโรนานะครับทีมฟอร์มดีจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ผมต้องบอกก่อนนะกิโรนานี่นักเตะหายไปเยอะนะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับผลงานในช่วง pre-season ของทั้ง2ทีมครับ5นัดหลังสุดครับเบติสเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2ครับ2เกมล่าสุดเสมอรวดกับกาดิสแล้วก็ทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับส่วนทางด้านของกิโรนาทีมเยือนครับ5นัดหลังสุดในช่วง pre-season ครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้3ครับเอาตรงๆผลงาน pre-season ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะฮะทั้งคู่เจอกันฤดูกาลก่อนครับเย่าเยือนกิโรนาทำได้ดีกว่าครับเล่นในบ้านชนะ 3-2 ส่วนเกมเยือนเนี่ยเสมอไป1-1นะครับถ้าพูดถึงสถิติโดยรวมจริงๆเบติสเนี่ยดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ากิโรนาเพิ่งจะมาฟอร์มดีฤดูกาลที่แล้วนี่เองนะครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับผมขอเริ่มจากฝั่งทีมเยือนคิโรนาก่อนเลยดีกว่านะครับกุนซือมิเชลครับจะไม่สามารถใช้งานทางด้านของวิกเตอร์ซีกันคอฟมาดูบาเลโคแล้วก็บาเลรี่เฟอร์นันเดสได้นะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บและนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีนักเตะหลายตำแหน่งมากๆครับผมที่เป็นตัวหลักๆเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยย้ายออกจากทีมเอาง่ายๆเลยก็คือแบบโดนซื้อไปนั่นแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาร์เตมดอฟบิชครับก็ย้ายไปอยู่กับโรม่าเรียบร้อยละค่าตัวนี่30ล้านยูโรนะนอกจากนี้ก็ยังมีซาวินโญ่ครับปีกบราซิเลียนวัย 20 ปีครับจริงๆยืมมาจากสโมสรทรัวเมื่อฤดูกาลก่อนครับทรัวขายให้กับแมนซิตี้ไปเรียบร้อยฮะ25 ล้านยูโรครับแล้วก็ยังมีกองกลางอย่างอเล็กซ์กาเซียครับที่ฤดูกาลก่อนเนี่ยโอ้โหเล่นได้โดดเด่นมากๆครับคุมเกมอยู่เลยนะฮะขายกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าตัว 18 ล้านยูโรนี่คือแค่คร่าวๆนะไอ้ที่แบบว่าตัวหลักๆที่ย้ายไปไม่รวมตัวยิบตัวย่อยนะครับที่แบบส่งคืนอีกนะเพราะว่ากิโรนานี่เน้นเป็นผู้เล่นตัวยืมอยู่แล้วถ้าใครรู้นะครับวันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเปาโลกาซานิก้าเซนเตอร์ฮาฟครับยังใช้ดาริบลินเหมือนเดิมครับจับคู่กับดาวิดโลเปสแบ็กซ้ายเป็นมิเกลคูเตเรสแบ็กขวาเป็นอาโนมาติเนสครับกลางรับ3ตัวครับเป็นโอเรลโรเมอูยังเคลเอเรราแล้วก็อีวานมาตินครับกองกลางตัวรุกครับวันนี้ครับจะได้แดนนี่ฟานเดอร์บิกซึ่งย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละนะครับผมลงสนามครับประเดิมเป็นตัวแรกเลยนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นตัวหลักของทีมฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวนี่ผมบอกเลยนะซื้อมายังไม่ถึงล้านยูโรด้วยซ้ำนะครับโอ้โหช็อกเหมือนกันส่วนคู่กองหน้าครับจะใช้เป็นทางด้านของปอตูครับจับคู่กับอาเบลรุยส์นะครับผมก็จะเป็นทีมที่แบบเกมรุกเนี่ยเปลี่ยนหน้าตาไปเยอะครับกิโรนาโอ้โหผมพูดตรงๆนะผมคาดการลำบากมากเลยว่าจะออกมาทรงไหนนะฤดูกาลนี้นะฮะ ส่วนทางฝั่งของเรอัลเบติสครับกุนซือมานูเอล ลุยส์ เปเยกินีครับวันนี้อาจจะไม่สามารถใช้งานอิสโก้ได้นะครับเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องรอเช็คฟิตอีกทีในช่วงก่อนลงสนามครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ครับมาในระบบ 4-4-1-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นรุยซิวาเซราฮาเป็นมาร์คบราธากับเดียโก้ยอเรนเต้แบ็คขวายูซุฟซาบารีแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของโรเมนเพอราวนะครับกลาง4ตัวและจากขวามาซ้ายครับเป็นพาโบลโฟนอลจอนนี่มาร์คโรชาแล้วก็ควรมี่ครับหน้าต่ำเป็นนาบิลเฟเกียแล้วก็หน้าเป้าเป็นไอตอร์รูเบียลนะฮะซึ่งถ้าดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยก็เป็นนักเตะแทบจะเซตเดิมๆจากฤดูกาลก่อนทั้งหมดเลยนะครับอาจจะมีสับเปลี่ยนเอาตัวสำรองอะไรขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมบ้างอะไรประมาณนี้และผมพูดเลยนะเบติสนี่เป็นทีมที่เก่งในบ้านมากๆนะครับฤดูกาลก่อนครับชนะ9เสมอ7แพ้3นะครับผมอันนี้พูดถึงเกมในบ้านนะโอ้ฟอร์มโคตรดีเลยครับคือกิโรนา คาดการลำบากแต่ถ้าให้ผมดูเนี่ยแล้วให้ผมคาดการนะคือผมว่าเกมรุกเขาเปลี่ยนไปเยอะอ่ะ 3-4 ตัวเลยอ่ะหายไปเพียบอะครับมันต้องใช้เวลาปรับจูนกันหรือเปล่าและตัวใหม่ที่มาก็ไม่รู้ว่าจะทดแทนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในขณะที่เบติสเนี่ยคือมาตรฐานเนี่ยเราเห็นกันอยู่ว่าประมาณไหนโค้ชเองก็เป็นตัวเก่าครับระดับมานูเอล ลุยส์ เปเยกินี่นะฮะผมชอบกุนซือขัวเท่าคนนี้มากนะครับบอลเขี้ยวครับเล่นในบ้านวันนี้เนี่ยผมว่ากิโรนาไม่น่าจะดีพอที่จะบุกมาต่อกรกับเบติสได้นะสำหรับแมตช์แรกนะครับถึงแม้ว่าจะมีคริสเตียนสตูนี่อยู่กับทีมก็ตามนะแต่ด้วยวัย37 ปีแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นตัวหลักที่จะมาแบกทีมอะไรได้เหมือนเมื่อก่อนนะฮะแม้แต่ฤดูกาลก่อนเองเนี่ยที่เล่นได้ดีเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวสนับสนุนที่ดีซึ่งไอตัวสนับสนุนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ๆหมดแล้วอะครับดังนั้นวันนี้ผมว่าน่าจะหมดเวลาของกิโรนานะคือไม่อยากจะบอกว่ากิโรนาฤดูกาลนี้จะมาฟอร์มไม่ดีนะแต่เอาเป็นว่า ถ้าณวินาทีนี้จากข้อมูลที่มีอยู่ในมือผมยังมองว่าเบติสมีภาษีดีกว่าครับและด้วยอัตราต่อรองครับเปิดมาต่อไม่แพงครับปปนะเสมอเสียครึ่งชนะกินเต็มครับผมว่าเต็มที่ก็เสมออะไม่แพ้หรอกคู่นี้นะผมมั่นใจเบติสมากกว่านะครับก็ให้อยู่ต่อเจ้าถิ่นไปแล้วกันราคาปปนะครับสรุป4คู่ในค่ำคืนนี้ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับผมก็คู่แรกครับผมให้อยู่รองแทรบซอนสปอร์ราคาครึ่งลูกนะครับส่วน3คู่ที่เหลือต่อล้วนๆนะครับอยู่ต่ออาแจ็กซ์ครึ่งควบลูกอยู่ต่อบินเบา1ลูกถ้วนแล้วก็อยู่ต่อเรอัลเบติสเจ้าถิ่นนะครับในราคาปปเดี๋ยวฤดูกาลนี้ผมจะเริ่มเอาจริงเอาจังขึ้นนะครับผมก็อยากจะให้ช่องผมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางการตัดสินใจแล้วก็สร้างกำไรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับส่วนการร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์ในค่ำคืนนี้ยังคงใช้เป็นกติกาเดิมอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกติกาใหม่เร็วๆนี้อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับผมยังไงรอติดตามกติกาใหม่กันได้วันนี้ครับ3คู่ที่จะให้ร่วมทายผลสกอร์กันนะครับก็ตัดคู่ที่เตะเร็วสุดออกไปแล้วกันแล้วก็เป็นบินเบาเกตาเฟ่เบติสกิโรนาแล้วก็อาแยกกับพานาธิไนกอสแล้วกันนะครับ3คู่นี้ครับทายผลสกอร์ให้ถูกต้องให้เรียบร้อยติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้ครบถ้วนนะครับผมใครทายถูก3คู่ครับก็รับไปเลยครับเงินรางวัล 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและเงินรางวัล 10,000 บาทสำหรับครอบครัว VIP ของผมนะครับผม คู่ปลอบใจวันนี้ครับราคา200ขอไปที่คู่เที่ยงคืนนะครับแอตแลนติกบิลเบากับเกตาเฟ่ละกันนะฮะยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้เยอะๆละกันนะครับผมย้ำนะฮะว่ากติกานี้จะใช้อีกแค่เต็มที่อาจจะคลิปนี้หรือคลิปวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกติกาใหม่จะมาแล้วนะฮะโดยเฉพาะใครที่เป็น VIP กับผมเนี่ยน่าจะชอบนะกติกาใหม่นะครับต่อติดตามมาได้ละกันนะฮะแล้วก็ฝากติดตามอีกครั้งสำหรับช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับฟุตบอลจะเปิดฤดูกาลแล้วยังไงแอดกันไว้ยังไงกดติดตามกันไว้หาข้อมูลกันได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้ฮะยาวๆไปครับสวัสดีครับ